สวัสดีค่ะ All Property Chiangmai พามาดูที่ดินแปลงหนึ่งค่ะ ใกล้สนามบินเชียงใหม่แค่ สอง กิโลเมตรค่ะจำนวน หนึ่ง ไร่กับ ยี่สิบสอง ตารางวา ที่แปลงนี้อยู่ตำบลช้างคลานอำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เอาไปเลยฟรีๆ บ้าน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำสไตล์ยุโรปอีกหนึ่งหลังค่ะ บ้านหลังนี้ก็ถูกสร้างมาประมาณมากกว่า สามสิบ ปีนะคะจากโครงสร้างแล้วก็ภายในพื้นนี่ก็เป็นลายหินอ่อนโอ้ถ้านับไป สามสิบสาม ปีที่แล้วเนี่ยบ้านหลังนี้คงจะดูแบบหรูดู luxury มากเลย ชั้นบนก็จะมีทั้งหมด สอง ห้องนอนค่ะ มี หนึ่ง ห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนข้างบนมีระเบียง ยังคงเหลือ built-in ที่เป็นส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะ มาต่อเติมครัวด้านหลังนะคะ อยู่ชั้นล่างที่ตรงนี้นะคะ บอกได้เลยว่าต้นไม้เนี่ยก็คุ้มแล้วค่ะ เข้าจากถนนมหิดลลงสะพานจากแอร์พอร์ตประมาณ แปดร้อย เมตรค่ะ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วเข้ามาประมาณ ห้าร้อย เมตร ก็ถึงที่ดินแปลงนี้แล้วค่ะ หนึ่งไร่ไม่พอ มีที่ข้างๆ พร้อมขายให้คุณด้วยนะคะอ้อตรงนี้ผังสีส้มค่ะ สามารถสร้างเป็นหอพักอพาร์ตเมนต์ สแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเราได้เลยนะคะ